ที่ดีแล้วเนาะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อย่างนี้เหรอ
อุ้ย
สวยมาก
ดี
เออได้แล้ว
เออโอ้ทำไมกลุ่มนี้เป่าได้ฟองใหญ่จังเลยน่ะ
อุ้ยใจเย็นๆเลยมึงลงแน่ อร่อยอาจจะสามฟองสี่ฟองก็ได้
น้ำถ้าน้ำมันบ่หมด
นี่ นี่สีแบบสวย เจโด เฮ้ย ขอเออเห็นแล้วแล้ว
นักเรียนรวบรวมอุปกรณ์แล้วทยอยล้างเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเสร็จแล้วครูก็จะสรุปให้นะคะตอบคำถามเนาะ
ตัวนี้อยู่ได้หลายวิบ่แตกจะ
มันอยู่ในหันไงมันบ่ได้อยู่บนอากาศ
ถ้าอยู่อากาศมันเหมือนมันจะแตกเปาะ บ่แตกเลย
น้ำเย็น
มาทำงานเรื่อง
งานมันมืองานถูกยอด
ย้อนย้อนแสงครับย้อนแสง ไงครับเอาทำต่อไปครับทำต่อไปครับ
นี่ไฟให้กำลังใจ ไม่เน้นทำเน้นให้กำลังใจ พ่อแล้วบอกเออตอนประกอบได้แล้วหันมาใส่กล่องนะ นี่
เย็นไปเย็นกว่านี้
เย็น
ใส่ใส่ ใส่ มันไหลมันไหลมันไหลมาหนีเลย
ใส่ถึงถือ
อ๋อใส่ใส่ใส่
ยิงยิงยกสูงแต่เหี่ยว
ไม่อยู่คนเดียว
พอดีแหละพอดีแหละ
โอเคยังเนาะโอเคนี่เอาได้ใส่ดิ
น้ำห่อนเยอะๆนะ
ไม่ห่อนไม่
ไปเอา
เอา
น้ำห่อนมาใส่กับน้ำนี่ ปอนปอนปอนเอานี่ตี้อันนี้ได้ปะวะอันนี้มันยังภาชนะเย็นมันสิแตกเย็น
ห่อนแล้วห่อนแห้งเลยเพื่อนห่อน
มันอุ่นเลยผมไปเทน้ำเก่า ไปเทน้ำเก่า
มันห่อนห่อนเรื่องไว้เย็นหรือเปล่า
แม่น
ต้มมาม่ากับซุปเป็น
ได้ปะเพราะว่ามันสิไหลมาทาง
ไอออกคนวน
พอกันพอกันพอกันเพราะว่ามันหัวหรือเปล่า เอาถูกถูก แต่ไอเอาซับลง
อ้าวคนอัดอัดเลยไม่ถึงห้าวิก็ได้แล้ว
ไอให้มันเป็นควน เอาเข้าไป
เอาเข้าไป
เอาให้ควนน่ะมันเข้าไป
ระวังสอดเด้ระวังสอดเด้
เอาย้ำเข้ามาอีกเอาย้ำเข้ามาอีกให้มันเห็นว่าควนมันไปทางไหน
ไหนไหนมันไหลไปทางไหน
ต้องว่ามันออกแต่ฝั่งนี้
ถูกก็มันต้องออกอ้าวอากาศไหลจากบริเวณไหนไปบริเวณไหน
อ๋อจากเย็น
เย็นจากเย็นไปร้อนเย็นไปอุ่นก็แสดงว่าดูทิศทางของควันถ้าจากเนี่ยมันไหลไปเนี่ยถูก
ร้อน ร้อน
เอาใส่เลย
อัดลงไกลๆอัดลงต่ำๆอัดลงต่ำๆให้เห็นอยู่ท่อนี้
เอาเขาไปเลิกๆเลย
ทีนี้ทำให้มันนิ่งๆอย่ามือสั่น
อันนี้ได้บวมนี่
เออ ยามันตัวไหน มันเห็นขวด
เห็นอยู่บ่ ยิ้มยกขึ้นมาเท่านั้นเลยนี่เอามาอันนี้นำ
ตีเขาบอกว่า
เอาโฟกัสตรงนี้นำ
เอาโทรศัพท์หลายคนเลยบ่ สำรองไว้ เอาออกมาก่อนอันนั้นมันโทษ อย่าฟ้าบ่ต้องมา เอาเอา
จิ้มจิ้มจิ้ม
อันนี้ มันเห็น มันจับอยู่กล่องกล่องจับอยู่
ท่อมันเด้ไม่ไม่เอาตรงนี้ไม่ต้องการตรงนี้
เห็นอยู่
ต้องการให้เห็นตรงท่อว่ามันไหลจากไหนไปไหน เห็นบอถามไม่เราต้องหันมาตรงๆไม่เอาเอียงให้มันหันมาตรงๆค่ะตัวนี้ ของมาไก่กว่านี้อีก ควันมันเบิดอะไรย่างค่ะถูกบางเทือมันดับควันมันเบิดตรงไปจุดเอาไหม เจ้าต้องดูด้วยเด้ว่าระยะที่เจ้าตั้งนี่มันเห็นไหม
จุดไหมน่าถูกตัว
อืม ธูปมันจะเป็นธูปที่แบบมีควันเยอะๆแต่ถ้าธูปมีเออมันก็ได้อยู่ด้วยแหละหลั่นได้ได้
บ่บ่บ่รู้ค่ะโอ้ย
เอาออกมาเอาออกมามันเห็นบริษัท
เห็นอยู่ค่ะแต่มันบ่ชัด มันหนาโผดดูว่าฟิล์มอันนั้น
เออแมนยูฟิล์มมันหนา เอาออกใหม่เอาออกใหม่ก่อนให้ควันมันหายไปหมดก่อน ให้ควันผลมันออกไปสะเบิดซะก่อน เอา ได้อยู่เห็นอยู่มันไหลแต่มันไหลไม่ชัด
พี่มันหนาไหม
อืมฟิล์มมันหนาเอาทั้งนี้มั้ง
อีกแล้วเดี๋ยวขวา
เอาเอาใส่ไหม เห็นอยู่แต่เห็นไม่ชัด
เห็นอยู่ค่ะเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่ตัวนี้เห็นไหม
เห็นค่ะเห็น
ใส่เอามาบอก
แม่ตัวนี้เห็น
หยุด กดหยุดแล้วมาดู นี่แบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นขั้นตอน แล้วก็การผลการทดลองเป็นยังไง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรวมกลุ่ม ทีนี้กลุ่มกลุ่มนั้นกลุ่มหนึ่งเอาฟังกลุ่มนั้นกลุ่มหนึ่ง กลุ่ม สองกลุ่มนี้กลุ่มสามกลุ่ม ห้า กลุ่มห้ากลุ่ม หกถ้ากลุ่มให้พิมพ์ชื่อกลุ่มเข้าไปด้วยพร้อมพิมพ์ชื่อสมาชิก เนี่ย
ขวดออก
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ ถ้ากลุ่มไหนเสร็จแล้วนักเรียนก็เก็บอุปกรณ์กลับได้เลย
ส่งมาเนี่ยเลยส่งมาเนี่ยเลย
น้ำเอาน้ำใส่ อย่าเพิ่งเอาน้ำเอาน้ำอุ่นใส่นะเอาน้ำเย็นมาใส่ก่อนเตรียมพร้อม
ครูคะครูคะ
น้ำเย็นใส่หลัง
ถ้าเห็นหนาเขาอะไรอ๋อ ขวดออกมา
ต้าท้าผีกับเจียนติ๊บ
ปัก
อ้วนบ่ออก
แม่น
เอาขี้มันออก
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่นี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 ่ สวยสวย อ่ะพอแล้วล่ะ
และทีนี้ก็ส่งการทดลองนี่ผลการทดลองนี่นี่ที่มันเป็นคลิป
สั่งไปสั่งมันบ่รู้จังเลย
บอสั่งอัลบั้มเดียวแล้วก็ส่งไปเลย
เอาเป็นวิดีโอเดียว
อ่าวิดีโอเดียว
แล้วส่งกิมเซียนติ๊บตัดต่อเลย
ลูกเอาใส่น้ำมันเลยบ่
จิ้ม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 
ได้ไหมได้ยัง
มันจับอยู่กล่องกล่องจับ
ที่ท่อมันเด้ไม่ไม่เอาตรงนี้ไม่ต้องการตรงนี้
อยู่ที่ท่อ
ต้องการให้เห็นตรงท่อว่ามันไหลจากไหนไปไหน เห็นบอถามไม่เราต้องหันมาตรงๆไม่เอาเอียงให้มันหันมาตรงๆอ่ะลูก
โอ้โหย
เขามาไก่กูนี่อีก ควันมันเบิดอะไรย่างถ้าถูกต้องเทือมันดับควันมันเบิดตรงไปจุดเอาไหม เจ้าต้องดูด้วยเด้ว่าระยะที่เจ้าตั้งมันเห็นไหม
จุดไหมหน้าถูกเขาวะ
อืม ทูบมันจะเป็นทูบที่
ควันมันก็ออกอยู่เด้เพราะว่า
เอาออกมาเอาออกมามันเห็นบอชัด
เห็นอยู่ค่ะแต่มันบ่ชัด มันหนาโผดดูว่าฟิล์มอันนั้น
เออแมนยูฟิล์มมันหนา เอาออกใหม่เอาออกใหม่ก่อนให้ควันมันหายไปหมดก่อน เห็นอยู่แต่เห็นไม่ชัด
เห็นอยู่ค่ะเห็นเห็นเห็นหนูเห็นอยู่
เห็นอยู่ตัวนี้เห็นไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะ
ใส่เอามาเบิ้ง
แม่นตัวนี้เห็นแบบชัด
กดหยุด กดหยุดแล้วมาดู ใส่เบิ้งมาเบิ้ง
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเห็นอยู่มันบอก
เห็นค่ะ ร้านซานไลเนาะเนี่ยพวกนี้นะ ไอเห็นหนาเขาอะไรอ่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ นี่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  สวยสวย